เหล่าลูกเสือของไทย
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พวกเรา
พวกเรา Error 99
Error 99 ครับผมนิกครับร้องครับ
ผมสัญญาครับ สีไวโอลินครับ
ผมแม็กครับแอคคอร์เดียนครับ
ผมนัทครับเล่นเบสครับ
ผมป๋องครับ เล่นแบนโจครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นงานเทศกาลดนตรีที่ค่อนข้างจะ ยิ่งใหญ่มากเลยนะที่ยืนยั้งอยู่ยงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่
ยืนยาวมาก
ยืนยาว
จัดมานานมาก
เกือบ10 ปี มันก็จะ10 ปีแล้วแหละมันก็
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วก็ดีครับมันเป็นเทศกาลดนตรีที่ ทำให้เด็กๆอินดี้ที่ไม่มีเวทีที่จะขึ้นเล่นนะครับก็มาสามารถแสดงพลังกันได้ที่นี่ครับก็รู้สึกว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่สำคัญมากเป็นประเทศไทยเลยครับ
และยังเป็นงานที่ วงมากที่สุดเลยก็ได้วะ
โคตรเยอะ
เยอะมาก
150 วง
เยอะมาก
150 วงเลย
ยอด
นี่ก็แทบจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
เชียร์เลยแหละ
ในเอเชียเลยดีกว่า
เอเชียเลยอ่ะ
เอเชียเลย
ครับผม
ก็หวังว่า ปีนี้ก็อยากให้คนมาเยอะๆครับ ไม่ว่าจะทั่ว จะที่ไหนก็ตาม อยากให้มาชมดนตรีอินดี้ หลากหลายแนวดนตรีมากมายนะครับ อยากให้เข้ามา ร่วมสนุกกันโดยที่ไม่มี สารเสพติดสิ่งเสพติด หรือว่าแอลกอฮอล์อะไร นั่นแหละครับ
ก็
อยากให้มาร่วมมือร่วมใจมาฟังดนตรีกัน
เรา control ได้ไหม control ได้
มา control
control ได้นะ
เรามา control คอนเสิร์ตนี้กัน
เรา control ได้ ก็ คาดหวังว่าอยากให้ ผู้คนที่ผิดหวังจากการที่โดนบ้านโดนน้ำท่วมนะครับก็ มาดูดนตรีกันดีกว่าครับก็อยากให้ทุกคน ชื่นใจครับสนุกสนานนะครับปล่อยเรื่องร้ายผ่านไปแล้วก็ เริ่มกันใหม่กับดนตรีนี้ครับก็ดีครับ สนใจในวงติดตามวงได้ที่ไหนก็ติด
ติด Facebook เลย
Facebook ครับ
มีหลายช่องทางมาก
หน้าต่างเราเพียบ
มีทั้ง ไปรษณีย์
มีไปรษณีย์มีอะไรที่
บ้านเลขที่
ใช่
จริงๆแล้วเรามี Facebook ของวงอยู่ชื่อ Facebook/error99band นะครับ แล้วก็มีเว็บ
ครับ
เป็น www.error99band.com แล้วก็ ถ้าเกิดจะฟังเพลงฟัง ดู MV อะไรอย่างนี้ก็ลอง search เข้า YouTube พิมพ์ว่า error99 นะครับ จะมีตอนนี้ผมก็ปล่อยอยู่หลายเพลงอยู่ ก็ดูพวกไลฟ์คอนเสิร์ตพวกอะไรของเรา
อืม
เพิ่มความสนุกในการรับชมไปก่อนได้
แล้วก็ล่าสุดเรากำลังจะมีซิงเกิลตัวใหม่เป็นเพลงช้าไพเราะไพเราะอยากให้ทุกคนฟังกัน
อืม
เพลงว่า
ชื่อเพลงเรื่องเล่าของหุ่นไล่กานะครับ รอติดตามฟังกันได้
ต้น
ต้นปีนี้แน่นอนครับ
ปี มาแน่
มาใกล้ๆกับโคอินดี้เลยครับแบบเป๊ะๆเลยนะวันที่
ใช่
21 มกรานะครับ 2555 นะครับศกนี้ก็ อยากฝากให้ทุกท่านก็ไปกันเยอะๆครับอยากให้ร่วมสนุกกันค่าบัตรก็เท่าไหร่นะ 149 บาท
ราคาบัตร
เป็นคอนเสิร์ตที่โคตรถูกเลยนะโคตรอินดี้จริงๆ
ตกวงละบาท
ตกวงละบาทเอง
150 วง ลงละบาทมี 150 วง
มาดูวงละบาท
นี่โรคติดต่อหรือเปล่า
ดูตั้งหลายวง
ฮะ
ก็
วงระบาดเลย
รายได้ส่วนหนึ่งก็มอบให้ผู้ประสบภัยหลังน้ำท่วมนะครับก็อยากให้
แล้ว
พวกเรา
เพื่อนพวกเราด้วยนะก็
สำคัญมากอยู่ตรงนี้ที่อยากให้มากันเยอะๆ
วงระบาดนะ
เพราะว่าก็
ดูวงระบาด
ใช่ ช่วยกันร่วมบริจาคไปในตัวเลย
แล้วก็มี
มี
ของขายด้วยเป็นโซนจตุจักร
ทั้ง ใช่ ใช่
นะมีของขายเยอะแยะมากมายนะครับเป็นฝีมือของคนอินดี้เรานี่เองที่จะมาขาย
อือฮึ
ก็อยากให้มากันเยอะๆ
สุดยอดครับงานดี
ขอฝากงานโคตรอินดี้อีกครั้งนะครับวันที่ 21 มกราคม 2555ที่สนามม้านางเลิ้งกรุงเทพมหานคร
ครับ ตอนอะไร
ตอน
กระแสน้ำมันจะแรงกว่ากระแสใจได้ยังไงวะ
นะ
พูดได้ด้วยพูดได้ด้วย
มีหลายเวที 6 เวทีนะครับของเราอยู่เวทีรังสิตนะครับ
ครับ
4:50 เอ้ย 4:50
4 ทุ่ม
สาวๆเพียบรังสิตเนี่ย
สาวๆเพียบครับ
ชอบมาก
แจมก็เจอกันครับที่ kodindy 7ครับวันที่ 21 มกราคมนี้ครับ
สวัสดีครับ
ใครก็พูดว่าเราไม่ลูกหมาป่าไม่มีปัญญาจะไปรักใครแต่หากว่าเธอนั้นมาแนบกันชิดใกล้ฉันอยากผูกเงื่อนเป็นรูปหัวใจให้กับเธอที่นักนั้นนอน